ก็สวัสดีครับ วันนี้เป็นเทปแรกของรักเรือทีวีกับรายการของเพจเรา เดี๋ยววันนี้แอดมินผมมาอยู่ที่ วัดบางพยอมจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เดี๋ยว จะวันนี้เราจะมาดูซุ้มเรือวัดบางพยอมซ้อมกัน ได้ข่าวว่าปีนี้จะเปิดตัวสนามแรกที่วัดดานนะครับ กับเรือแม่ดาวลอยขอนแก้ว เดี๋ยวเราลงไปดูเลยดีกว่าเขากำลังจะเริ่มซ้อมแล้วไปครับ ตอนนี้เรามาถึงริมน้ำแล้ว เรือกำลังซ้อมพอดีเลย เดี๋ยวดูกันทางนู้นนะครับ กำลังออกไปเที่ยวแรก
แสงแตกแสงแตก
โอ้ย
แสงแตก
ตอนนี้อยู่กับพี่เสือนะครับ ก็เป็นหนึ่งในแกนนำของเรือ ดาวลอยขวัญแก้ว เดี๋ยวเรามาถามข้อมูลกับพี่เขาหน่อยดีกว่า สวัสดีครับ อันนี้ฝีพายส่วนใหญ่นี้มาจากไหน
เป็นฝีพายชาวบ้านละแวกหมู่บ้านบางพยอมหมู่1หมู่2แล้วก็หมู่บ้านบางพะเทาหมู่3
ครับแล้วก็ตอนนี้รวมกันได้กี่คนแล้วครับพี่
ประมาณ35 คน
แล้วก็ สนามแรกนี้ไปสนามไหนครับ
สนามแรกก็ วัดดานจังหวัดพิจิตร ในวันที่10 สิงหาคมนี้
เอาลำไหนไปบอกได้ไหมครับ
เป็นเรือแม่ดาวลอยขอนแก้ว30ฝีพายครับผม
ครับแล้วซ้อมมาได้กันนานหรือยัง
ซ้อมกันได้ประมาณ3 อาทิตย์ได้ ก็ซ้อมกันมาเรื่อยๆ ตามภาษาฝีพายชาวบ้าน เป็นเรือวัดด้วย ตามภาษานี่
ก็เรียกได้ว่าเป็นลำเดียวในพิษโลกเนาะที่ลงปีนี้ แล้วปีนี้ ตั้งเป้าไหมครับพี่ว่าต้องกะแชมป์สนามไหนสักสนามหนึ่งไหมหรือว่าเอาแค่ไปเรื่อยๆ
ก็ไปสนามไหนก็ ไม่ได้คาดหวังแต่คือว่าอยากร่วมประเพณีเรือยาวสืบสานประเพณีไม่ให้มันหายจางหายไป ครับ คือที่พายคือใจรักเรือยาวกันทั้งนั้นไม่ได้หวังอะไรมากมายแต่ถ้า มีสปอนเซอร์อะไรก็อาจจะหวังกันบ้าง
อ๋อ อันนี้ขอบคุณพี่เสือมากครับเดี๋ยวซ้อมเรือต่อนะครับ เอาเดี๋ยวลองไปสัมภาษณ์คนอื่นบ้างดีกว่าโอเคครับอันนี้เรามาอยู่กับฝีพายรุ่นใหม่คนหนึ่งเนาะของทีมเรือวัดบางพยอม ขอถามชื่ออะไรครับ
ชื่อแฟรงค์ครับ
อ๋ออันนี้พายมากี่ปีแล้ว
ก็ ถ้านับตั้งแต่พายมาแรกๆก็ประมาณ7-8 ปีแล้ว
อ๋อถือว่านานพอสมควรแล้ว อันนี้เริ่มซ้อมกันมานานหรือยัง
ก็ได้สักเกือบเดือนแล้ว
เดี๋ยว ก็ตอนนี้ส่วนมากฝีพายนี้เป็นแบบรุ่นเดียวกับเราหมดหรือเปล่าครับ
ก็มีรุ่นเก่าๆก็พอมีบ้างครับแล้วก็มีรุ่นใหม่ที่เข้ามาเสริม มีรุ่นใหม่ประมาณสัก10 กว่าคน
แล้ว ส่วนตัวเรานี้แบบคาดหวังผลงานในปีนี้ไว้เป็นยังไงครับ
ก็ ยังเพิ่งเริ่มต้นนะครับก็ยังหวังอะไรไม่ได้ก็เอาให้เต็มที่ที่สุด พยายามทำให้เต็มที่ที่สุด
ฝากถึงอะไรแบบชาวบ้านรอบๆว่าแฟนๆที่เชียร์ให้กำลังใจซุ้มวัดบางพยอมหน่อย
ก็เราก็เป็นทีมฝีพายวัดวังนะครับเด็กๆเป็นบ้านก็ขอฝากด้วยแล้วกันทีมเรือบางพยอมนะครับ ก็พอไปวัดไปวาได้ ครับ
อ๋อครับขอบคุณมากคร
ครับผมัครับ
บ ก็อันนี้เป็นเทปแรกของเราเนาะเกี่ยวกับ สกู๊ปในเพจเราที่ผมตั้งใจจะทำไว้ครับ แต่ อาจจะเจออุปสรรคในเทปแรกคือ ไม่มีกล้องกล้องเสีย กระทันหันก็เลยเปลี่ยนมาใช้กล้อง iPhone ในครั้งนี้นะครับ ภาพอาจจะไม่สวยสะดุดไปก็อาจจะขออภัยด้วยเนาะครั้งแรกลองทำกัน ส่วนครั้งต่อไปจะไปทำที่ไหนนั้น รอติดตามกันได้นะครับ แล้วก็ ดูให้กำลังใจกับเพจเราด้วย ขอบคุณครับ